สวัสดีครับ วันนี้จะสาธิตวิธีการสร้างรีโมท Honda Civic FD นะครับ ในรถประมาณปีสัก สองพันเจ็ด สองพันแปด นะครับ รุ่นนี้เนี่ยมีความพิเศษตรงที่รีโมทกับตัวชิปเนี่ยเป็นตัววงจรเดียวกัน ตัวรีโมทเองก็ไม่สามารถที่จะลง manual ได้นะครับ ฉะนั้นเราต้องตัวลงใช้รีโมทของ เค ดี รุ่นที่เป็น เอ็น บี นะครับ สังเกตเวลาเราเลือกรุ่นนะครับที่เครื่อง เค ดี เก้าร้อย นะครับ เลือกเป็นตัว Civic นะครับ พอกดกด enter ไปนะครับ จะบอกใช้กับ Civic นะครับ พอ sim จะ simulate device เครื่องจะบอกว่าต้องใช้ เอ็น บี series เท่านั้นนะครับ ฉะนั้นเราจะ simulate อยู่ device ในการลงรีโมทไม่ได้นะครับ ต้องลงไปลงรีโมทกับชิปเนี่ย สังเกตรีโมทรุ่นนี้จะมีชิปอยู่ในตัวนะครับ เราเริ่มด้วยการเอาดอกของลูกค้านะครับ เข้าไปบิด on นะครับ เลือกรุ่น Honda นะครับ ตัวนี้ก็เป็นน่าจะเป็น Emo สาม นะครับ เครื่อง เอส เค พี จะใช้เวลา adapt อยู่ประมาณ หนึ่ง นาทีนะครับ ตัวรีโมทตัวนี้เป็นตัวที่เราทำการสร้างโดยเครื่อง เค ดี เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เราใส่ฐานเข้าไปแล้วนะครับ ปกติเวลาสร้างเนี่ยใช้สายต่อนะครับ พ่วงกับตรงนี้นะครับ โดยไม่ต้องใส่ฐานแล้วก็สร้างรีโมท เสร็จแล้วก็เราทำการเอาฐานมาใส่นะครับ เพื่อทำการโปรแกรมชิปเข้าไป รุ่นรุ่น เอ็น บี นี้เวลารีโมทจะลงรีโมทเนี่ยไม่จำเป็นนะครับ เราใช้วิธีการลงชิปเข้าไป รีโมทก็จะลงไปด้วยนะครับเราจะ add one piece key นะครับ สร้างเพิ่มดอกกุญแจเข้าไปนะครับ เครื่องบอกให้ turn on เรา turn on แล้วนะครับ กด yes ไปนะครับ เครื่องบอกให้ turn off นะครับ บิดมา off เครื่องบอกให้ turn on เถอะบิด on นะครับ เครื่องจะเข้าสู่โหมด programming นะครับ เครื่องบอกให้ turn off นะครับ ปิด off เครื่องบอกให้ใส่ดอกใหม่นะครับ เราก็สลับเอาดอกตัวนี้ใส่เข้าไปนะครับ พยายามเอาชิปชิปให้แนบนิดนึงนะครับ เครื่องบิด off นะครับ บิด on บิด off บิด on เครื่องจะถามว่าไฟดับไหม ถ้าไฟดับเราก็กด yes ไปนะครับ แล้วก็ให้บิด off นะครับ บิด on